มาทุกท่าน เมื่อกี้คือแค่ค่าแนะนำเนาะน้ำจิ้มเนาะก็แสนกว่าบาทแล้วว่า เฮ้ย อะไรมันจะ perfect ขนาดนั้นน่ะนะฮะอ่ะท่านมาดูรายได้ข้อที่สองเราเรียกค่าบริหารทีม นะคะแนนเมื่อสักครู่ถูกคำนวณไปแล้ว แต่ยังนำมาคำนวณเป็นรายได้ข้อที่สองให้กับเราด้วยท่านว่าดีไหมอ่ะเฮ้ยใครว่าดีกดแปดกดเก้านะครับ ค่าบริหารทีมนะท่านดูเนาะนะครับ Lion Mall เนี่ยใช้แผน binary นะใช้แผนแบบ binary แสดงว่า binary มีแค่สองทีมครับ คือมีทีมซ้ายแล้วก็ทีมขวา มีแค่นี้ ไม่ได้มีที่สามทีม นะไม่ได้มีห้าทีม ไม่ได้มีหกทีม ไม่ได้มีเจ็ดทีม ไม่ได้มีแปดทีม ไม่ได้มีสิบทีมครับมีแค่สองทีม นะฮะสองทีมกับห้าทีมมันไหนง่ายกว่ากันนะ สองทีมกับสิบทีมมันไหนง่ายกว่ากันนะ สองทีมกับสามทีมมันไหนง่ายกว่ากันนะ สองก็ง่ายอยู่แล้วถูกไหมถ้าลองตั้งใจฟังดูดีๆนะ ใครที่ยังไม่รู้จักในเรื่องของ binary เนี่ย มันคือ เสน่ห์ของ binary เลยว่าทำไมเราต้องทำนะครับอ่ะสมมุตินะ เวลาเราสมัครเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะเกิดโครงสร้างมีซ้ายกับขวา สมมติว่าเราเอานำ A ไปสมัครฝั่งซ้ายของเราใช่ไหม A ก็จะเป็นทีมซ้ายของเราครับ เรานำ B ไปวางทางฝั่งขวาไปสมัครทางฝั่งขวาของเรา B ก็จะเป็นทีมขวาของเรา อันนี้เราเรียกว่าทีมซ้ายและทีมขวานะครับ เช่นกันครับ A ไปแนะนำเพื่อนเข้ามานะครับ ทีม A ทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ทีมซ้ายของท่านทั้งหมดโดยเช่นกัน B ก็เหมือนกันครับ B ไปแนะนำเพื่อนเข้ามาทำธุรกิจเนี่ย ดังนั้นทีม B ทั้งหมดของทีมเนี่ยก็อยู่ฝั่งขวาของท่านทั้งหมดเลย ดีไหมแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้มาดูนะครับ binary เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับ มันก็ต้องมีคะแนนฝั่งหนึ่งที่มีคะแนนน้อยกว่า มีคะแนนฝั่งหนึ่งที่มีคะแนนมากกว่า มันเป็นเรื่องปกติ มันไม่ มันไม่ มันไม่มีเท่ากันทั้งสองฝั่งหรอกครับ มันจะมีฝั่งหนึ่งที่น้อยกว่า ฝั่งที่น้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อน ฝั่งที่มากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมยกให้ท่านดูเนี่ย เช่น ทีมอ่อนเนี่ยแปดหมื่นคะแนน ทีมแข็งสองแสนคะแนน แปดหมื่นคะแนนมาจากไหนทุกท่าน แปดหมื่นคะแนนเนี่ยมาจากทีมซ้ายของท่านทั้งหมดแบบไม่จำกัดชั้น ท่านเข้าใจคำว่าไม่จำกัดชั้นไหม ดังนั้นถ้าเกิดทีมซ้ายของท่านเนี่ยมีสิบชั้น ยี่สิบชั้น ห้าสิบชั้น ร้อยชั้น พันชั้น หมื่นชั้น มันรวมคะแนนมาหาท่านไหมครับ รวม เพราะมันไม่จำกัดชั้นไง ดังนั้น แปดหมื่นน่ะฝั่งซ้ายของท่านทั้งทีมเนี่ยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้อ่ะ ถ้ายิ่งท่านทำการขยายธุรกิจเร็วธุรกิจเยอะเนี่ยโอ้แปดหมื่นคะแนนมาเร็วมากท่านนะฝั่งขวาก็เหมือนกันครับ ก็จะถูกรวมมาให้ท่านเนี่ยแบบไม่จำกัดชั้นด้วยเช่นกันนะครับอ่ะทีนี้โบนัสเขาเนี้ยจ่ายยังไง เขาบอกโบนัสเขาเนี้ยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทนะครับก็จะนำทีมอ่อนนะทีมอ่อนนะ ทีมอ่อนมาคูณเป็นโบนัสให้กับท่านเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นั่นคำว่า แปดหมื่น คูณเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ครับ สี่หมื่น บาท แล้วรายได้ข้อนี้คำนวณเป็นรายวันนะท่าน โอ้โหถ้าเกิดท่านมีคะแนนทีมอ่อนมา แปดหมื่น คะแนนในวันเดียวท่านมีรายได้ สี่หมื่น บาทต่อวันเลยนะ ดีไหมอ่ะ นะฮะท่านสามารถสร้างรายได้วันหนึ่งสูงสุดวันละ สี่หมื่น หรือเดือนละ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะทุกท่าน เฮ้ยมันเป็นธุรกิจอะไรที่สุดยอดมากๆอ่ะ ดูแลทีมก็น้อยแค่สองทีมเองอ่ะคะแนนขึ้นมาแบบไม่จำกัดชั้นน่ะรายได้ก็ได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วท่านเชื่อไหมครับไอ้คะแนนฝั่งซ้ายของท่านคะแนนฝั่งขวาของท่าน ท่านไม่จำเป็นท่านท่านจะต้องเป็นแนะนำตรงก็ได้นะเป็นใครก็ได้ครับที่ท่านไม่รู้จัก นะและอาจจะถูกแม่ทีมข้างบนนะนะเพจเมนต์ลงมาเอามาวางไว้ภายใต้ทีมของท่านก็ถือว่าเป็นคะแนนของท่านด้วยนะ นำมาคำนวณเป็นรายได้กับท่านได้แบบนี้ดีไหมอ่ะเห็นไหมฮะอ่ะดังนั้นทีนี้ระบบคำนวณเสร็จปุ๊บนะครับคะแนนที่เหลือนะท่านดูนะฝั่งซ้ายมี แปดหมื่น ฝั่งขวามี สองแสน คะแนนมันจะถูกใช้ไป แปดแสน เอ้ยโทษที แปดหมื่น ดังนั้นมันก็จะลบ แปดหมื่น ซ้ายลบ แปดหมื่น ขวานะฮะมันก็จะเหลือคะแนนฝั่งขวาอีกแสนสอง แสนสองตัดทิ้งไหมอ่ะไม่ตัดทิ้งนะ มันจะถูกยกยอดไปคำนวณรายได้กับท่านในวันรุ่งขึ้นเฮ้ยแบบนี้ดีอ่ะ คะแนนที่เกิดขึ้นไม่ตัดทิ้งอ่ะแล้วก็ไม่ไม่มีจำกัดเวลานะว่ามันจะหมดวันไหนไม่หมดนะท่านนะมีเท่าไหร่มันก็จะเหลืออยู่เท่านั้นแหละครับท่านดังนั้นแบบนี้ดีไหมอ่ะนี่คือเขาเรียกว่าโบนัสบริหารทีมทีมซ้ายและทีมขวาจ่ายท่านเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสูงสุดวันละ สี่หมื่น หรือว่าเดือนละล้านสองนะใครอยากได้ วันละ สี่หมื่น เดือนละล้านสองกดแปดกดเก้ามาทุกท่านนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันครับทุกท่านครับ ถึงแม้ระบบจะคำนวณรายได้มา สี่หมื่น บาทต่อวัน แต่แต่ละตำแหน่งได้ไม่เท่ากัน ต้องยอมรับความจริงนะ เพราะการลงทุนในเรื่องของการธุรกิจมันไม่เท่ากันไงแพ็กเกจไม่เท่ากันนะ ดังนั้นแต่ละตำแหน่งได้เท่ากันไหมไม่เท่ากันนะครับตำแหน่งแรกโพอันนี้ไม่มีสิทธิ์รับเลยนะฮะโพนี่คือซื้อมา ยี่สิบ คะแนนนะครับไม่มีสิทธิ์รับนะข้อนี้จะเริ่มจ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Sapphire ครับ Sapphire นะ จะรับรายได้ข้อนี้แค่วันละ ห้าพัน บาทหรือเดือนละ แสนห้า เป็นไปได้ไหมทุกท่านครับไอ้คำว่าตัวตัวเราตัวแดงๆวงกลมแดงๆนะมันคือตำแหน่ง Sapphire แล้วปรากฏว่าระบบคำนวณ balance ทีมมาให้ แปดหมื่น คะแนนน่ะมีรายได้ขึ้นมาตอนนั้นนะ สี่หมื่น บาทเลยแต่เผอิญเราเป็น Sapphire Sapphire ก็รับแค่ ห้าพัน นะท่านทั้งๆที่ระบบคำนวณมา สี่หมื่น น่ะโอ้ยน่าเสียดายเนาะ นะฮะแทนที่จะได้ สี่หมื่น ได้แค่ ห้าพัน ดังนั้น Sapphire จะรับรายได้ข้อนี้สูงสุดก็คือวันละ ห้าพัน หรือว่าเดือนละ แสนห้า นะหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ย ห้าพัน ก็เหลือกินแล้วสวัสดิ์โอ้เดือนละแสนห้าไม่เคยได้จากธุรกิจไหนเลยอะนะ ท่านดูนะครับ ตำแหน่ง Sapphire เป็นง่ายไหม เป็นง่าย แต่รายได้สูงไหมเฮ้ยสูงอะแสนห้าเยอะกว่าเงินเดือนผมเป็นหลายเท่าอะ เห็นไหมนี่คือจุดเด่นเลยนะนะเข้ามาสู่ธุรกิจน้อยแต่รายได้สูงชอบมากนะครับตำแหน่ง Emerald นะครับ Emerald นะครับ จะรับรายได้ข้อนี้สูงสุดวันละสองหมื่น เดือนละหกแสนโอ้ยสวัสดรับตั้งแต่ห้าพันบาทแล้วแหละ นะสองหมื่นก็รับนะแต่ห้าพันบาทนะรับก่อนในวันนี้ถูกไหมดังนั้นเป็น Sapphire หรือเป็น Emerald ดีเป็น Emerald เนาะนะครับมาดูตำแหน่ง Diamond ครับ Diamond นี่รับเต็มๆเลยนะครับสูงสุดวันละสี่หมื่นเดือนละล้านสองโอ้ยใครอยากเป็น Diamond กดแปดกดเก้ามารับเต็มๆเลยนะนะครับรับเต็มๆเลยแล้วที่สำคัญรายได้ข้อนี้ไม่ต้องรักษายอดอะเฮ้ยทำไมมันดีขนาดนี้อะนะใครบอกข้อนี้ดีกดแปดกดเก้าหน่อยไม่ต้องรักษายอดแต่รับรายได้เดือนละล้านสองจริงเหรอสวัสดจริงครับไม่งั้นมันจะมีผลลัพธ์คนที่มีรายได้สองปีได้ห้าสิบสองล้านได้ยังไงสองปีรับรายได้สองล้านได้ยังไงจริงป่ะทุกนั่นนะดังนั้นท่านอย่าท่านอย่าสบประมาทความสามารถของตัวท่านเองนะ <laughs> รายได้ข้อนี้ไม่ต้องรักษายอดไงนะทุกท่านดีไหมอ่ะนะครับ ดีมากๆนะครับ